ศรีวิชัยค่ะเราสองคนขออนุญาตรับหน้าที่พิธีกรนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะคุณจิตว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เดช เดชชูรัตน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กระผมนายสิริวัฒน์ บัตรเขียวทอง
ครับได้รังสรรค์กิจกรรมดีๆเพื่อชุมชนของเรานะครับจะเห็นได้ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
และโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์เจ้า ผู้เชิญมงกุฎนะเจ้าและก็เป็นผู้รังสรรค์มงกุฎสำหรับหนูน้อยลำไยดอนแก้วทั้งสองรุ่นเลยนะเจ้า
เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเพื่อกับดีไซเนอร์ออกแบบมงกุฎของเรา บนเวทีการประกวดในครั้งนี้นะครับซึ่งผู้เข้าประกวดทั้งสองรุ่นนะครับก็จะได้รับมงกุฎสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่ได้ครองตำแหน่งชนะเลิศนะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
เจ้า โอเค เอาแล้ว
ยืนตรงนะครับแถวหน้าย่อลงไปนะครับถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนับหนึ่งสองสามย่อไปเลยลูกย่อเยอะๆอ่าแถวหน้าย่อลูกแถวหน้าย่อ
เจ้า ด้านหน้าย่อหน่อยลูกอ่าโอเค น่ารักน่ารัก
สวยงามมากๆนะครับอ่า ค้างไว้สักยำเนอะยิ้มนะลูกเนอะ
ไหวไหมคะ
อ่าค่อยๆเดินลูกค่ะ
ค่อยๆเดินลูกมา
นี่โอ้พี่น่ารักจังเลยพี่ช่วยน้อง
เออ
เห็นไหมครับเวทีของเรานะครับน้องของขวัญน้องโบนัสน้องแพ็กกี้น้องไออุ่นและน้องมีนนะครับสิบเอ็ดหมายเลขด้วยกัน
เจ้า ห้างหมายใจมงกุฎอุตรดิตถ์เจ้าเรียนเชิญคุณพงษ์พัฒน์ทองบอนแอร์นะเจ้าดิตถ์เจ้าน้องที่ได้รับตำแหน่งขวัญใจมงกุฎอุตรดิตถ์เจ้าน้องจะได้รับมงกุฎถ้วยรางวัลและสายสะพายเจ้า
เอาละครับรางวัลต่อไป จะเป็นของใครนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
และ รางวัลขวัญใจมงกุฎอุตรดิตถ์แสดงความยินดีกับหมายเลขสิบสามค่ะ
หมายเลขสิบสามน้องหงนะครับเรียนเชิญน้องหงด้านหน้าเลยครับ โอ้โห
แสดงความยินดีตัวเจ้า และถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ
เอาละครับ
และหมายเลขที่ได้รับรางวัลขวัญใจมงกุฎอุตรดิตถ์ยินดีด้วยกับหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดน้องมีนครับเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาแล้วจะใส่ยังไงดีตอนนี้ นี่ อีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะ
หนูน้อยลำไยดอนแก้วแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขอะไรดีขอเสียงกองเชียร์ดังๆหน่อยเลย
กองเชียร์หมายเลขอะไรดีคะ
ดังๆเลยครับหมายเลข
หนูน้อยลำไยดอนแก้วแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข หมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดน้องเอวาครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะหมายเลขเจ็ดน้องเอวาค่ะได้รับนะคะถ้วยรางวัลสายสะพายและเงินรางวัลนะคะโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์ค่ะมอบมงกุฎนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่านสิริรัชศักดิ์เขียวทองมอบสายสะพายและถ้วยรางวัลแน่นอนค่ะรองชนะเลิศรุ่นอายุสิบ สิบสี่ปีแสดงความยินดีกับหมายเลข กองเชียร์ ยินดีด้วยกับหมายเลข และแน่นอนค่ะค่ำคืนนี้หนูน้อยลำไยดอนแก้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบถึงสิบสี่ ปีแสดงความยินดีกับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้าน้องอินทานครับแสดงความยินดีด้วยครับผมเรียนเชิญด้านหน้าเลย
แสดงความยินดีด้วยค่ะเรียนเชิญคุณพงษ์พัฒน์นะคะมอบ มงกุฎค่ะแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านนายกนะคะมอบสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลค่ะ และแน่นอนค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสี่ด้วยค่ะ